ข่าวดีอันเป็นมหามงคล บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า รองราชเลขานุการในพระองค์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โทรมาสอบถามเรื่องของ ความเป็นไปได้ในการพระราชทานเหรียญกล้าหาญและรวมถึงเหรียญรามาธิบดีให้กับนายทหารกำลังพลที่ ปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของประเทศหลังจากที่ถูกกัมพูชาลุกลานในช่วงที่ผ่านมาโดยพลเอกณัฐพงศ์เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวนี้ทางหน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดจะต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบเพราะว่าการพิจารณาเรื่องดังกล่าวเนี่ยต้องนำความกราบทูลเบื้องพระยุคลบาทเพราะฉะนั้นการพิจารณา ต้อง ละเอียดต้องรอบคอบแล้วก็ต้องเรียกว่ามีความเป็นธรรมโดยการพระราชทานเหรียญดังกล่าวนั้นนะมีในการ2ลักษณะ1ก็คือให้ในลักษณะบุคคล2ก็คือให้พระราชทานในลักษณะที่เป็นหน่วยทั้งหน่วยแล้วก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่า ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลของแต่ละหน่วยจะอยู่ที่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ กล้าหาญหรือเหรียญถึงขั้นว่าเป็นเหรียญรามาธิบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าการพิจารณาดังกล่าวน่าจะแล้วเสร็จได้ภายในเดือนกันยายน ก่อนที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลถือว่าเป็น มหามงคลถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูงสุดของทหารในเรื่องที่จะได้รับการพระราชทานเหรียญดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเหรียญกล้าหาญหรือเหรียญ ขั้นของเหรียญรามาธิบดีซึ่งมีถึง6ขั้น มีเรียกว่าเป็นเหรียญเกียรติยศสูงสุดซึ่งจะได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นเหรียญมงคลเหรียญเกียรติยศเหรียญอันสูงส่งที่ทหารทุกคนใฝ่ฝันและก็หมายปอง